สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญขอนำเสนอธนบัตรที่ระลึกงานฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ค่ะ สำหรับธนบัตรฉบับนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ผู้ออกแบบธนบัตรได้นำเทคโนโลยีป้องกันการปลอมแปลงธนบัตรมาใช้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะ ทั้งภาพประธานด้านหน้าและด้านหลัง มีการพิมพ์ด้วยลายพิมพ์เส้นนูน มีลักษณะคมชัด จะรู้สึกสะดุดเมื่อสัมผัสด้วยปลายนิ้วมือ สำหรับลักษณะด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ภาพประธานจะเป็นภาพพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ในฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทรงเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่ง มหาจักรีบรมราชวงศ์ และพระสังวาลปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษค่ะ ธนบัตรทุกฉบับมีหมวดอักษรไทยทอธง ซึ่งหมายถึงพระมหากษัตริย์ ตามด้วยเลขหมายจำนวน เจ็ด หลัก ตัวเลขไทย เจ็ดสิบ พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีแดง จะเป็นประกายระยิบระยับเมื่อพลิกธนบัตรไปมา สำหรับภาพประธานด้านหลังเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ทรงพระแสงขรรค์ชัยศรี ตัวเลขไทย เจ็ดสิบ และลายไทยพิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีน้ำตาลแดง จะเปลี่ยนเป็นประกายระยิบระยับเมื่อพลิกธนบัตรไปมา ส่วนตัวเลขอาราบิก เจ็ดสิบ พิมพ์ด้วยหมึกพิมพ์พิเศษสีทอง จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเมื่อพลิกธนบัตรไปมา ธนบัตรฉบับนี้มีความกว้าง แปดสิบเก้า มิลลิเมตร ยาว หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร จำนวนการพิมพ์ ยี่สิบ ล้านฉบับ กำหนดออกใช้ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับราคาซื้อขายในร้านค้าออนไลน์นะคะ ต่ำสุดตอนนี้พบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ราคาธนบัตรจะขึ้นอยู่กับสภาพธนบัตร หมายเลขธนบัตร ลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง การเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย และความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ